สายลับอิงเจอดักแด้ของเจ้าตัวหนอนเขาให้แล้วล่ะค่ะ รูปร่างแปลกมากเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า ดักแด้เปลือย มีระยางเชื่อมผนึกติดไปกับลำตัว และไม่มีรังดักแด้ห่อหุ้มค่ะ แล้วเจ้าตัวหนอนเนี่ยนะคะ จะมีรูปร่างแบบไหนกันนะ เด็กๆทั้งบ้านอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ
นี่เจอแล้วเปิดมาก็เจอตัวอ้วนด้วย โอ้ยนี่เองหนอนโออิชิใช่ไหมนี่นี่นี่ตัวใหญ่ไหม นี่ไง
แต่ใหญ่ไม่เท่า
โอ้ยนี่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 
โอ้
เจอตัวหนอนเข้าแล้วล่ะค่ะ ลักษณะมันเป็นยังไงล่ะคะสายลับอิง
นุ่มแล้วก็ขามันเล็กๆแล้วก็สีเขียวและหน้ามันอยู่ตรงนี้
จับมาโชว์คุณแม่หน่อย
นี่นี่หัวมันนี่หัวมันครับนี่หัวมันนี่หางมันครับ นี่มันกำลังหดตัวเนี่ยครับหัวมันเนี่ยหางมัน
เจ้าหนอนตัวนี้มีชื่อว่าหนอนผีเสื้อกะหล่ำเล็กค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูพืชของต้นกะหล่ำนะคะ แต่ว่าเจ้าหนอนชนิดนี้ทนสารเคมีไม่ค่อยได้ ถ้าเราพบบริเวณไหนนั่นก็แสดงว่าผักที่นั่นมีการใช้สารเคมีน้อย หรือไม่มีสารเคมีนั่นเองค่ะ โดยปกติเจ้าหนอนผีเสื้อกะหล่ำเล็ก มีศัตรูทางธรรมชาติอยู่แล้วนั่นก็คือแตนเบียนค่ะ ซึ่งเป็นตัวควบคุมไม่ให้เจ้าหนอนผีเสื้อกะหล่ำเล็กเนี่ยแพร่พันธุ์มากจนเกินไปนั่นเองค่ะ